การเดินทางบนเส้นทาง M6 นะครับ ลำตะคองนะครับ จะเข้าปากช่องนะครับ อันนี้ขาเข้ากทมครับ ก็วันนี้เป็นวันก่อนจะสิ้นปีใหม่นะครับ ผมก็ หนีชิ่งกลับก่อนแล้วนะครับ ไม่ไหวครับ ถ้ารอให้ปีใหม่ผมกลัวเรื่อง ยานพาหนะมันจะติดเกินไปนะครับ ก็ วันนี้กลับแล้วก็ดูเส้นทาง M6 ที่เขาให้เปิดใช้ฟรีครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในสภาพที่ไม่มีรถ ติดนะครับ แล้วก็จากโคราช มาเข้าตัวปากช่อง ผมก็มองว่ามันลดระยะเวลาด้วยลดระยะเส้นทางลดระยะการเดินทางได้นะครับ เวลาก็สั้นลงระยะทางก็สั้นลงนะครับผม เดินทางกันชิวๆสบายๆครับรถ ไม่หนาแน่นครับรถ ขาเข้ากรุงเทพตอนนี้ทะเบียนที่เป็นกทมก็ <laughs> ทยอยกลับกันแล้วสำหรับคนที่ ได้หยุดมาแล้ว 4 5 6 7 วันนะครับ อย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับ ก็หยุดมาแล้วหลายวันนะครับ ก็ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วอะไรแล้วก็ ถึงเวลาต้องเดินทางกลับ ไปทำงานนะครับที่ต่างถิ่นนะครับ ก็ วันนี้ก็ฟ้าสว่างนะครับ อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 31 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ สบายๆนะครับ แดดไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีอากาศหนาวเย็น ผมมองว่าฉากข้างหน้าครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นเหมือนตาที่ผมเห็นไหมส่วนมาก มันจะไม่เท่ากับตาที่เราเห็นนะครับ การเล่นเฉดสีของทิวเขานะครับที่ สลับซับซ้อนกันอยู่นะครับมันมี เขาเรียกไงอะโทนสีที่ไม่เท่ากันอะคล้ายๆเหมือนน้ำทะเลอะน้ำทะเลตรงที่ลึก ลึกตรงลึกบ้างไม่ลึกบ้างเงี้ยครับที่มันสีจะเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวน้ำเงินอะไรเงี้ยครับสีที่ไม่เท่ากันเนี่ย ภูเขาที่ในข้างหน้าผมเนี่ยก็เป็นเช่นนั้น แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดเท่า สายตาเรานะครับ ก็ ผมถือว่าวันนี้มันเป็นวันที่ อากาศสดใสแล้วกันนะครับ ถ้า บางท่านก็อาจจะมองว่ามันแดดร้อนนะครับ แต่จริงๆคือ อุณหภูมิข้างนอกไม่ร้อนมากนะครับมีแดดครับแดดแรง แต่อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ผมว่า สำหรับ ท่านใดที่ทำกิจกรรม กลางแจ้งก็พอได้อยู่นะครับเนี่ยวันนี้นะครับก็อาจจะไป มี ไป เที่ยวไปถ่ายรูปต้นไม้ดอกไม้ก็รอแค่แสงที่สวยขึ้นนะครับ ก็รอช่วงเช้าเลยหรือว่าเย็นมาหน่อยให้พระอาทิตย์เขายอแสงลงมาหน่อยครับ ก็จะถ่ายรูปได้สวยขึ้นส่วน ตรงนี้ผม ขับรถผมว่าแสงประมาณนี้กำลังดีครับผมไม่มืดจนทำให้เราง่วงนอน แล้วก็ ไม่จ้าจนที่ทำให้เราแสบตาเกินไปนะครับ ก็ กำลังดีเพราะว่าเนื่องจากรถผมติดฟิล์มกรองแสงมาก็ ข้างหน้าไม่ถึง60นะครับดังนั้นก็เลยว่า <laughs> จะมีผลหน่อยถ้าลองแดดแรงๆครับผมแสบตาครับพอไปใส่แว่น แว่นกรองแสงนะครับเนาะ จะเรียกแว่นดำก็ไม่เท่าไหร่ผมใส่สีชา นะครับก็ใส่แล้วใส่ไปใส่มามันง่วงนะครับก็ ไม่ค่อยชอบใส่แว่นเท่าไหร่ครับแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยตอนนี้ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วครับมันเวลา เดินทางแล้ว เจอ เขาเรียกไงอะขับรถย้อนแสงนะครับเนาะอย่างสมมุติเราไปทางตะวันออก แล้วเราขับรถกลับบ้านเราต้องขับย้อนมากลับทางตะวันตกตอนบ่ายโมงโอ้โหบ่ายถึงเย็นนะครับบ่ายถึงมืดตอนตะวันตกดินอ่ะ โหแดดแทงตาครึ่งวันนะครับตานี่ช้ำเป็นหมีแพนด้าเลยครับ ตาแห้งจนต้องแบบตอนแรกไม่ใส่แว่นนะครับ สักหน่อยมีเอาตัวกันแดดมาเสร็จไม่พอก็ต้อง เอาแว่นตากันแดดมาใส่ด้วยนะครับโอ้โหไม่งั้นไม่ไหวนะครับก็ สำหรับ ชีวิตของ คนที่อยู่หลังพวงมาลัยบ่อยๆนะครับก็ จะมีปัญหานิดนึงกับเรื่องแสงแดดนะครับแล้วก็เห็นรถสมัยใหม่ครับรถไฟฟ้าไปนั่งลองดูโอ้โห กระจกทั้งหลังคาเลยนะครับผม บอกมีตัวอะไรนะ กันแสง UV นู่นนี่นั่นบอกมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่ อยากให้เจอเมษาพฤษภาเหลือเกินนะครับผม <laughs> แอร์น่าจะทำงานหนักนะครับผม โอ้โห มันได้อะมันเย็นได้ครับแต่ว่ามัน ความจ้าของแสงแต่ว่าถ้าในทางกลับกันถ้าการออกแบบมาจากต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศอาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าช่วงแสง นะครับเพราะว่าไอ้ต่างประเทศที่เราไปเที่ยวทุกทีอ่ะผมไปเที่ยวคือก็ไปตอนที่ หน้าหนาวอ่ะผมไม่ได้ไปหน้าร้อนเขาครับ ก็จะไม่รู้ว่าปัญหาหน้าร้อนเขาว่าแสงเขาจะเข้มมากขนาดไหนแต่ว่า ถ้าลองเป็นอากาศหน้าหนาวเขาก็ขับรถแบบหลังคาเป็นแก้วใสๆมันก็ดีครับมันดูโล่งดีดูอะไรดีแต่ว่า ผมไปมองว่าอีกอย่างคือ มันบ้านเรามันร้อนเกินอ่ะแสงมันจ้าครับมันก็ต้องดีไม่ดีต้องมีม่านมีฟิล์มเพราะว่า มีพี่คนนึงที่รู้จักกันเขาก็ซื้อรถไฟฟ้าออกมาถามก็เป็นแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับเขาก็มาก็ไป เปลี่ยน ปรับแต่งอะไรมาบ้างแล้วถามพี่เป็นไงบ้างว่าไอ้หลังคากระจกใสเนี่ย พี่รู้สึกไงบอก รู้สึกไม่อยากได้เลย เพราะว่าเขาต้องไปติดฟิล์มที่ทึบที่สุดเท่าที่จะทึบได้นะครับเพราะว่าเขาบอกไม่เหมาะกับแดดบ้านเราแล้วก็อีกอย่างบางที่ที่ผม ไปอยู่นะไปทำงานนะครับ ดินแดน10ล้อครับ มัน10ล้อก็ไม่ค่อยมีจริงๆมันมีแต่18ล้อนะครับ18ล้อเป็นหลักครับวิ่ง ทั้งถนนนะครับวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ เป็นปัญหาชีวิตนะครับคือรถผมเองขนาดเป็น ตัวถังเป็นเหล็กนะครับเนาะ รถผมก็โดนหัวน็อตหน้ากระจกหน้าเนี่ยผมก็โดนหัวน็อต นั่นแหละเป็นอะไร10 ล้อของเกินนะครับไม่รู้วิ่งไปวิ่งมาแล้วมันเหลือมันแถมครับมันกระเด็นออกมา กระแทกรถผมบุบไปหลายรอยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กระจกหน้าก็ร้าวนะครับผม เพราะว่าก็นี่เลยครับ <laughs> ทั้งหินทั้งน็อตทั้งหินส่วนมากก็ไม่เท่าไหร่ครับผมเจอหัวน็อตเลยครับน็อตตัวเมีย ไม่ใช่เขาไม่ใช่หัวน็อตสิต้องเป็นตัวเมีย น็อตตัวเมียนะครับก็ทำให้ รถผมมีริ้วรอยนะครับ ก็ ยังคิดอยู่เลยครับไอ้พวกรถ หลังคากระจกใสๆแล้วเจอ อะไรเหลือจาก <laughs> รถใหญ่ข้างหน้าดีดขึ้นมาเนี่ยมันร้าวนะ ผมมองว่าบ้านเรามัน ไม่เหมาะผมอยากได้แบบ ใจไปดูรถไฟฟ้าเขาก็แบบอยากได้รถไฟฟ้าเขาเหมือนกันเนี่ยดูแล้วมันไม่เหมาะกับบ้านเราณตอนนี้นะครับคือ อาจจะโดย แบตเตอรี่นะครับเราต้องชาร์จ นานนะครับเราแย่งสถานีชาร์จกัน แล้วก็ ผมว่าหลังคานี่แหละผมอยากได้หลังคาที่เป็นเหล็กทึบ นะครับเหมือนหลังคารถปกตินะครับ เพราะมีบางคนบอกรถราคาเป็นหลัก8หลักอะครับมูลค่า8หลักนะครับ เขาก็ยังบ่นว่า ไอ้หลังคาใสข้างบนเนี่ยมันใสไปหรือเปล่า นะครับผมใสไปมีปัญหาทำให้ แดดจ้ามันร้อนเกินมันอะไรก็ว่าไปแต่ทางที่ตรงไหนมืดๆผมว่าอาจจะเป็นโดยการวิศวะเขาออกแบบมาโดยมิตินะครับ เวลาเรานั่งในห้องโดยสารถ้าเป็นกระจกใสๆมันน่าจะ ดูทำให้รถกว้างขึ้นนะครับมันโล่งมันสว่างขึ้นนะครับแบบห้องเล็กๆทาสีขาวๆครับมันจะดูสว่างขึ้นถ้าไปทาสีดำมันอาจจะดูเล็กลงก็ได้อย่างเงี้ยครับ อารมณ์เดียวกันการ ตกกระทบของแสงนะครับ อันนี้ผมลงจาก M6 นะครับมารวมกันที่ทางเข้าไอเนี้ยมาถึงปากช่องแล้วครับเนาะ มาเข้าโซนปากช่องแล้วครับเนี่ย จากโคราชมาก็ ผมไม่ได้จับเวลาเริ่มต้นไม่นานนะครับผมมองว่า 30-40 นาทีคือมัน อันนี้ก็ยังไม่ถึงตัว ตรงไหนของปากช่องก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอดู ไอ้นี้ก่อนผมจะกะถูกผมจะชอบเรียก3สะพานครับปากช่องของผม ผมไม่รู้เขาเรียกยังไงผมเรียกของผมมีสะพานแรกก็ สะพานตัด ไปวังน้ำเขียวได้ นะครับไปหนองสาหร่ายอ่ะ ไปหนองสาหร่าย แล้วสะพานที่2ก็คือตัว ปากช่องสะพานที่3ไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยผมจะนับของผมเองนะครับ อันนี้อ๋ออันแรก เอ้ยอันแรกหรือวันที่อันที่2อันที่2แล้วสิ อันแรกมันต้อง อะไรนะไอ้ที่สุนัขทหารอะไรอ่ะ สุนัขครับ นี่รถขาเข้าโคราชนะครับ รถออกขาออกกรุงเทพมายังเยอะอยู่เลยนะครับวันนี้ นะครับอันนี้เจอ สะพานนี้ไปวังน้ำเขียวนะครับเดี๋ยวก็นี่ก็เข้าตัวปากช่องแล้วครับลงมามันก็เป็นตัวปากช่องละแต่ว่ายังไม่ถึงไอ้ตรง โลตัสปากช่องแค่นั้นเองนะครับ ไอ้สะพานตรงนั้นที่เป็นโลตัสปากช่อง อีกสะพานหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ก็ผมมองว่ารถขาเข้าโคราชนี่วิ่งกันเพลินๆนะครับ 90 100ได้นะ วิ่งเส้นขาเข้า 80 90 100 ประมาณนี้ครับ ก็ผมว่าถือว่าการเคลื่อนตัวดีนะครับ การเคลื่อนตัวดีอันนี้ผมจะมาถ่ายเล่นๆตัวM6 บนลำตะคองสักหน่อยพูดโม้อะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยก็ไม่รู้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ มองว่า M6 นะครับช่วยลดระยะเวลาได้เยอะครับเหลือแค่ว่าค่าบริการ ถ้าขึ้นจาก ไอ้ตรงเส้นบายพาสโคราชนะครับเนาะ มันก็ใกล้ๆบ้านผมแหละตรงแถวนั้นน่ะใกล้ๆบ้านผมเลยครับก็ขึ้นมาจุดแรกเลยอะขึ้นมาปุ๊บ มาถึงมาลงตรงเข้าปากช่องเนี่ยมันจะกี่บาทผมว่าพอเมื่อกี้ขับผ่านมาเนี่ยมันวิ่งตัดผ่าป่ามันอะไรเข้ามา นาข้าวนาข้าวไร่มันเนี่ยมากัน เต็มไปหมดเลยนะครับก็ลดระยะเวลาจาก เส้นทางหลักที่ต้อง ถ้าดูจากเทียบกับ M6 อ่ะ M6 มันลัดไอ้นั้นมันดูอ้อมไปเลยครับ จากที่เป็นเส้นหลักนะครับกลายเป็นดูเส้นอ้อมไปเลย นะฮะก็ อันนี้ก็ถึงปากช่องไฮเวย์ละ นะครับก็หลายๆท่านอาจจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับตัวปากช่องแล้วนะครับก็ มองว่า M6 มีประโยชน์นะครับแล้วยิ่งถ้าลอง เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วงเทศกาลรัฐบาลใจดีก็ เปิดใช้ฟรีนะครับเนาะในช่วงที่เริ่ม เก็บค่าบริการจริงแต่ตอนนี้คือเขายังไม่เก็บค่าบริการเป็นเหมือนกันทดลองใช้ ขึ้นมาผมว่าก็โอเคนะ ที่เขาอาจจะบ่นกันว่ามันไม่มีห้องน้ำมีแค่ตรงสีคิ้วอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นนะครับ ก็ การที่จะ ขึ้น ทางพิเศษอะไรพวกนี้ก็เหมือนทางด่วนนะครับก็ต้อง ท่านก็ต้องเขาเรียกอะไรวางแผนการเดินทางนะครับ ท่านใดเป็นรถไฟฟ้าอนาคตผมว่าเดี๋ยวเขาก็คงมีสถานีชาร์จช่วย นะครับเพราะรถไฟฟ้าก็วิ่งกันอย่างน้อยก็มี300โลแหละ นะครับเนาะแต่ว่าแต่ละคนไม่ได้ออกแบตเหลือ300โล500โลจากบ้านนะครับส่วนมากเที่ยวแวะเที่ยวกันยับเยินเลยนะครับก็แบตอาจจะ drop ไปก็ดังนั้นการเดินทาง สำหรับรถไฟฟ้าผมก็ว่าท่านต้องมีอย่างน้อย200กิโลครับ ที่สามารถวิ่งได้ในรถท่านนะครับเนาะท่านถึงจะค่อยออก เดินทางในทางที่คิดว่าไม่สามารถจะจอดแล้วเติม แบตเตอรี่ท่านได้นะครับก็ ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีส่วนรถน้ำมันก็เช่นกันครับข้างบนมันไม่มีที่เติมน้ำมันนะ แต่มันก็แค่ระยะสั้นๆนะครับก็ ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมเพราะว่า รถน้ำมันถ้าเติมน้ำมันเต็มๆก็วิ่งกันหลายหลายร้อยโลกันอยู่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัว รถเกียร์ธรรมดาเนี่ยเต็มถังเนี่ยรถกระบะวิ่งกันแตะ1,000 โลนะครับไม่เร็วมากนะครับ ลองวิ่งสัก90 100สิครับ เห็นแน่ๆครับเลข4หลักนะครับวิ่งกันจนตกเกไปเลยนะครับก็วิ่งมี4หลักแน่ๆครับดังนั้นก็คือไม่น่าเป็นห่วงสำหรับ รถ น้ำมันนะครับแต่รถน้ำมันก็บางท่านผมก็เป็นห่วงเหมือนกันครับคือ ไอ้ถังน้ำมันมันก็ใหญ่แหละครับแล้วก็รถก็ประหยัดนะครับแต่ตังค์เราไม่มีครับเราเติมได้จำกัดนะครับอาจจะต้องขับรถไป หาญาติแล้วให้ญาติเติมน้ำมันขอตังค์ญาติเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้ก็วางแผนนิดนึงนะครับก็เติมน้ำมันให้มันพอดีก่อนนะครับเพื่อจะวิ่งไปแล้วไม่มีปัญหานะครับ นี่ผมก็ถือว่า ผมชิงเดินทางสวนทางกับเขานะครับเขายังออกมากันเรื่อยๆนะครับก็ จาก สำหรับคนที่เพิ่งได้หยุดงานนะครับแล้วก็ เมื่อวานก็ยังไม่มาครับวันนี้ก็ทยอยมากันทุกคนก็ วางแผนแล้วครับก็อาจจะเขาอาจจะได้ เปิดงานช้าหน่อย ผมอาจจะก็ไม่ได้เปิดงานไวกว่าเขาไม่ได้ช้ากว่าเขาเท่าไหร่แต่ว่า ผมได้กลับมาก่อนเขาครับ แค่นั้นเองกลับมาก่อนหลายวันดังนั้นผมก็เลยว่า เดี๋ยวขออนุญาตกลับไป ใกล้ๆที่ทำงานแล้วกัน ไปทำอะไรก็ อาจจะไปเที่ยวธรรมชาตินะครับ ข้างทางอะไรตามสไตล์ผมนะครับก็ไม่ได้เป็นสาย กินหรูอู้ฟู่อะไรเท่าไหร่ครับก็ ไปเที่ยวตามภาษาผมครับธรรมชาตินะครับ พักผ่อน เน้นนะครับการพักผ่อนที่ดีสำหรับผมการท่องเที่ยวที่ดีสำหรับผมคือ1เที่ยวธรรมชาติ2กินแล้วก็นอนนะครับอันนี้ คือหัวใจสำคัญในการพักผ่อนของผมครับ เพราะทุกวันผม เดินทางเยอะเกินนะครับ ดังนั้นวันๆเยอะเดินทางเยอะเกินดังนั้นก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองกินแล้วพักผ่อน ให้เพียงพอครับทุกวันนี้ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วนะครับผม แล้วมันก็แบบ มันย้อยแล้วเอาไอ้ที่ มาร์กแปะใต้ตาอะไรมันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเนี่ยว่า นอนแล้วไม่พอครับก็คือ บางวันก็ นอนแป๊บ2ชั่วโมงตื่นชั่วโมงกว่าตื่นแล้วก็สะดุ้งตื่นมันคืนละ3รอบเนี่ยมันเลยไม่ได้เป็นการพักที่ยาวๆครับ มันทำให้สภาพร่างกายเรา เสื่อมโทรมอายุก็เยอะขึ้นทุกวันนะครับอายุไม่เคยถอยลงอายุมีแต่เดินหน้าไปอย่างเดียวครับมันเป็นสัจธรรมนะครับก็คือสังขารไม่เที่ยงนะครับ ก็ทำไงได้ครับก็ ทำใจกันไปนะครับถ้าใครทำใจไม่ได้ก็ไปทำศัลยกรรมนะครับก็ช่วยได้เยอะ <laughs> คนอายุเยอะๆแต่หน้าเด็กๆเยอะแยะไปนะครับผม แต่ก่อนจะทำศัลยกรรมนะครับไปทำเงินมาเยอะๆก่อนนะครับต้องจ่ายตังค์หมอครับผมหมอคิดแพงมากนะครับผม <laughs> ดังนั้น ก็ลองดูแล้วกันครับว่าจะเก็บตังค์ไปทำศัลยกรรมหรือเก็บตังค์ไปเที่ยวดี ลองพิจารณาดูนะครับส่วนตัวผม ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชะลอ ให้มัน เสื่อมโทรมให้ช้าที่สุดแล้วกันนะครับก็ ยังไม่ได้ร่ำรวยที่จะไปนั่งทำศัลยกรรมเหมือนเขานะครับทำมาก็ไม่ได้เป็นดารานะครับ ก็ไม่ได้ใช้หน้าตา ขายนะครับ เพื่อได้เงินแลกกลับคืนมาก็ งั้นก็ เอาไปตามสภาพนี้ก่อน นะครับผม โอ้โห แดดก็แรงนะครับ แต่อุณหภูมิเฮ้ยขึ้นละตรงนี้ พอเข้ามาโซน ชุมชนเมืองหน่อยก็อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มันเป็นเวลาประมาณ บ่าย 3ด้วยนะครับ มันก็เลย อุณหภูมิสูงน่าจะสูงแหละช่วงบ่าย 3อะครับ พอหลังจากนั้นพอหลังจาก5 โมงมันก็น่าจะเริ่ม drop ลงบ้างแล้วแหละ น่าจะ peak ๆก็บ่าย 3นี่แหละ นะครับ หลังจากนี้เหลือแค่ว่าเหลือมันอยู่ท้องที่ไหนแค่นั้นเองเราเป็นมี ธรรมชาติมีป่าเขาช่วยหรือเปล่าแค่นั้นเองที่วิ่งมามันอาจจะมีพวก เป็นต้นไม้มีอะไรก็โอ้ยทำให้ โอ้โหรถข้างหน้าซิ่งเหลือเกินนะครับ <laughs> ตกใจเสียงล้อเบียดถนนนะครับ พี่เขาก็แทกคันเร่ง ออกจากยูเทิร์น แล้วก็ฟรีทิ้งไป2ปื๊ด3ปื๊ดนะครับ ถามว่า จะว่าเขาไหมไม่ว่าแล้วครับเพราะผมก็ขับอย่างเงี้ยมาก่อน <laughs> กระแทกล้อฟรีกระแทกล้อฟรีแต่ โดย มัน ทำได้แต่อย่าไปเดือดร้อนใครแล้วกันครับ ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุก็อย่าไปเถียงเขาครับ ก็ก้มหน้าก้มตาชดใช้ไปนะครับ ถ้าคิดจะห้าวเราต้องมีตังค์จ่ายนะครับผม นี่ ทางนู้นพอ ช่วงที่จะขึ้นเนินมันก็จะ รถเยอะแล้วก็จะมาติดตรงเนี้ยครับ ชะลอกันที่ฟาร์มโชคชัย นะครับฟาร์มโชคชัยติดนะครับ นิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็ ชะลอตัวหน่อยเดี๋ยวก็พอถึงจุด พ้นจุดนี้ก็เดี๋ยวคงจะเบาลงนะครับ มันเป็นช่วงขึ้นเนินถ้าสะสมกับรถใหญ่ด้วยก็จะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขับรถดีๆก่อนแล้วกันครับ ถ่ายนานไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ กลัว รถสอยตูดนะครับ เราก็ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับนะครับ ขับเฉพาะตอนที่พร้อมนะครับ ทั้งคนทั้งรถก่อนออกผมก็เช็คลมยาง เปลี่ยนของเหลวมาหมดแล้วนะครับ เหลือแค่น้ำมันไม่ได้เติมนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะขยับไปเติมโซนภาคกลางนะครับ เพราะว่า มันน่าจะถูกตังลงกว่าอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจาก น้ำมันวิ่งได้อีก200กว่าโล นะครับ เกือบ300โลอ่ะ ก็พอดีแหละ จากนี้ไปก็สบายๆครับ ไปเติมทางโซนภาคกลางไปแล้วนะครับ ก็ save นะครับ ค่าน้ำมันไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ฝาก ทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เทศกาลไม่ว่าจะไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน ส่วนตัวผมครับน้องทอมแห่งช่อง3 ทีพี่น้องก็ขอกราบสวัสดีครับ รู้ละทำไมมันติดถนน ตำรวจเขาบีบเลน แป๊บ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 ไปแล้ว